ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
พี่รู้อยู่แล้วว่าพวกเรารักกัน พี่ก็ปล่อยพวกเราไปสิ
ไม่ ฉันรักฟุก นี่ของฉัน
ผมไม่ใช่สิ่งของนะพี่
พี่ดาว พี่รู้อยู่แล้ว พี่ควรไปหาชายแท้ที่ดูแลพี่ได้ดีกว่าไหม
แกคิดว่าพวกแกจะอยู่ด้วยกันได้เหรอ ถ้าเรื่องดังออกไป นักร้องสุดหล่อขวัญใจแม่ยกอย่างเวฟเป็นเกย์ ใครเขาจะรับได้ล่ะ
พี่แต่นี่มันยุคไหนแล้วพี่ ไม่มีแฟนคลับคนไหนเกลียดศิลปินที่เขารักเพราะเป็นเกย์หรอกพี่ดาว
จริงเหรอ ลองดูไหมล่ะ
ไม่เวฟไม่ได้เวฟไม่ได้
รักกันมากสินะ ดี ถ้าอยากอยู่ด้วยกันมาก ทำงานให้ฉันสิ
งานอะไรพี่ดาว
รายการดวลเพลงชิงบัลลังก์ ตอนนี้ฉันกำลังเป็นแชมป์สมัยที่100แต่คู่แข่งฉันคืออีกล้วย ที่กำลังโด่งดังในโลกออนไลน์ตอนนี้ พวกแกปลอมตัวไปเป็นทีมงาน เข้าไปในรายการ แล้วก็ไปทำให้มันเกิดอุบัติเหตุซะ
ฮะ อุบัติเหตุ
ก็เออสิ
ไม่พี่พวกผมไม่ทำแล้ว
อาจจะโดนไฟตกใส่หัวตาย หรือว่าไปขับรถชนมันเหมือนตอนอีตะกแตนที่ฉันแข่งสมัยที่30ก็ได้
นี่มึงใช้วิธีสกปรกเพื่อให้มึงชนะเหรออีดาว
ก็เออสิวะ
ไม่พี่พวกผมไม่ทำแล้ว
ก็เลือกเอานะ ว่าจะทำตามคำสั่งฉัน หรือจะถูกเปิดเผยความลับเรื่องพวกแกสองคน
สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ กลับเข้าสู่รายการดวลเพลงชิงบัลลังก์ของเราอีกเช่นเคยครับผม วันนี้อยู่กับผมครับคุณฟรังก์ครับ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ฮะ และวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญครับท่านผู้ชม เป็นการชิงแชมป์สมัยที่ 100 ตอนนี้แชมป์เก่าของเราครับผมน้องดาว เธอเดินทางมาถึงสมัยที่ 99 แล้วครับตอนนี้ และผู้ท้าชิงที่จะมาเขย่าบัลลังก์แชมป์ของเธอคนนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ เป็นสาวสวยคนดังจากโลกโซเชียลจาก TikTok ครับ ขอเชิญพบกับคุณกล้วยครับ โอ้โห สวยมาเลยครับคุณกล้วย คุณกล้วยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้เดี๋ยวขอเชิญคุณกล้วยแนะนำตัวก่อนครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องกล้วยนะคะ เปรมกมลพลรัตน์ค่ะ
คุณกล้วยนะครับ คุณกล้วยเป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนร้อยเอ็ดค่ะ
เอ้าเป็นคนเดียวกันจังหวัดเดียวกันกับแชมป์เลย โอ้โห
ใช่ค่ะ
วันนี้ศึกหนักศึกค้นบ้านเดียวกันพี่น้องมือนี่โอ้โหอ่ะประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับทุกวันนี้
ตอนนี้ขายผัดไทยค่ะ อยู่ที่ตลาดนัดค่ะ
แม่ค้าเหมือนกันอีกต่างหากนะครับ แชมป์ของเราขายอะไรนะครับขายปลาหมึกใช่ไหมฮะ
ขายปลาหมึก อันพิธีกร
ใช่ค่ะ
ครับ
คุณกล้วยในบ้านเดียวกันกับพี่น้ำอูนเลยนะนี่เอ้ยคุณอูนสี่เหลี่ยมเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ยังไงฮะ
อันนั้นร้อยอะไรนะครับ
ร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ดครับ
101 อันนี้ร้อยไหมครับผม
ค่ะ โอ้ พอดีว่าที่
ไม่ได้ ยัง
พูดกว้างไม่ได้เพราะว่ากลัวไหมขาดค่ะ
อ๋อ
ใช่
โอเคครับโอเคอ่ะ ความฝัน ของเราในวันนี้ที่มาในรายการดวลเพลงชิงบัลลังก์ของเราวันนี้อยากได้อะไรครับ
ก็ที่ผ่านมานะคะทำลงทุนแฟรนไชส์ไปประมาณ10สาขาค่ะ แล้วก็เจ๊งหมดเลย ก็เลยได้อยากได้เงินสักก้อน ไปใช้หนี้ให้ครอบครัวค่ะ
อุ้ยนี่อยากได้เงินสักก้อนจะไปหาไหนยากคุณกล้วย
ค่ะ อะไร
หาที่ไหน
ครับ
วะคะ
คะ
คนยืนข้างๆคุณไง
เอ้า
ก็ทุ่มไปสิผู้หญิงอะนะก็ทำที่เหมือนตัวเองเคยทำนั่นแหละ
อ๋อ
เอาปิดไมค์ครูสลวยก่อนครับรู้สึกว่าครูสลวยพูดมากซะเหลือเกินนะฮะ
นี่ อย่ามายอมรับความจริงไม่ได้เสแสร้งคนขี้กอ
โอเคครับผมเอาวันนี้คุณกล้วยตื่นเต้นไหมวันนี้ตื่น
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ วันนี้
เอ๊ะ
พกยาดมมาดมด้วย
อะไรนะฮะ
ยาดมฟินแลนด์ค่ะ เปิดตัวใหม่นะคะ
ไหนดูหน่อยฮะ แพคเกจจิ้งใหม่
ใช่ค่ะ
อ๋อยาด
ตื่นเต้นมากเลยค่ะก็เลย
มผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ใช่ค่ะ แบบสั่นมือสั่นอย่างนี้แล้วก็
ต้องพกมาด้วยนะครับทุกคนนี่
ต้องดมด้วย
อันนี้ควรให้พิธีกรดมนะครับผม
ทำไม
ทำไม
เพราะว่า
ครับ
คะ
ผู้หญิงนี่ตีกันบ่อยเหลือเกิน แย่งกันเขานั่น
ก็เลยปวดหัวก็เลยต้องดมฟินแลนด์
ใช่ต้องดมใช่พี่
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวซีซั่นหน้าเราจะปลดครูสลวยออกนะครับเดี๋ยวเราจะเอาคุณสุนารูมาแทนนะฮะซีซั่นหน้านะครับ
ครับขอบคุณค่ะ
โอเคครับคุณกล้วยวันนี้พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เอาวันนี้คุณกล้วยเตรียมผลงานเพลงอะไรมาเขย่าบัลลังก์แชมป์ครับ
ถนนคนฝันค่ะ
เชิญพบกับคุณกล้วยผู้ท้าชิงกับผลงานเพลงถนนค้นฝันครับ
คล้ายๆกับถนนคนเดินไหมครับผม
เนิ่นนาน ที่เราเดินตามฝันจากบ้านมาไกล จากทุ่งนาเขียว ภูเขาสูงข้างทุ่งดอกไม้ มาสู่อยู่กลางแสงไฟเมืองไม่ยอมลำ สัญญา ไม่ได้ดีขึ้นมาจะไม่ยอมกล้ำงานหนักเพียงไหน แบกหัวใจให้ยืนตั้งรับแม้ความจริงเฝ้าแต่นับคำว่าผิดหวัง ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง ความดังเศษฟางเมื่อถูกลมพัดมาไกล จากเช้าจรดเย็น ต้องเป็นคนมีเจ้านาย เลิกงานค่อยมีลมหายใจเป็นของตัวเอง เหงาจัง กลับห้องมามีเพื่อนก็เพียงเสียงเพลง วันที่ปัญหา หอบภาระเข้ามาข่มเหงได้แต่ปลอบใจตัวเอง ไม่ให้หยุดฝัน ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง ความดังเศษฟางที่ถูกลมพัดมาไกล จากเช้าจรดเย็น ต้องเป็นคนมีเจ้านาย เลิกงานค่อยมีลมหายใจเป็นของตัวเอง เหงาจัง กลับห้องมามีเพื่อนก็เพียงเสียงเพลง วันที่ปัญหา หอบภาระเข้ามาข่มเหงได้แต่ปลอบใจตัวเอง ไม่ให้หยุดฝัน
และนี่คือผู้ท้าชิงของเราครับผมคุณกล้วย โอ้โห เสียงเพราะมาก ๆ เลยครับคุณกล้วยวันนี้
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดจริง ๆ ครับคุณกล้วย
ครับครับดีเลยครับ
โอเคครับ
พักโฆษณานะครับ
อ๋อเข้าโฆษณาเดี๋ยวคุณกล้วยเชิญทางนี้ก่อนครับ เราพักโฆษณาสักครู่หนึ่งเสียงดีมากเลยคุณกล้วยเนาะเสียงดีเสียงดีมาก
พี่กีตาร์ค่ะ
อนาคตไกลมากเลยสวย
ไม่มีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นเลยเหรอคะ
อาจจะล้มแชมป์ได้เลยนะ
ต้องมีอะไรด้วยเหรอครับ
ก็อุบัติเหตุ ไฟตกลงมาใส่หัวอะไรประมาณนี้ค่ะ
ไม่มีครับน้องดาว น้องดาวถามอะไรเนี่ย
อีฟุกอีเวฟ ทำไมมึงไม่ทำตามคำสั่งกูเนี่ย อีพวกกระเทย ทำไมมันไม่ทำตามคำสั่งฉันเนี่ย กูจะแฉเรื่องพวกมึงให้หมด แล้วแบบนี้ทำไงอ่ะ อีกล้วยร้องเพลงจบ มันต้องชนะกูแน่ๆเลยอ่ะ หรือว่าฉันต้องเอายาถ่ายไปให้มันกิน หรือฉันต้องทำยังไง ฉันถึงจะชนะมัน ทำไมมันไม่ง่ายเหมือนตอนอีตั๊กแตนเนี่ย รู้งี้กูน่าจะขับรถชนให้มันตายไป
ตายแล้ว น้องว่าอะไรนะคะ
พี่อูนสี่เหลี่ยม
ที่หนูพูดเมื่อกี้มันคือเรื่องจริงใช่ไหม
พี่เข้าใจผิดนะคะ
เข้าใจผิดอะไร ไม่ต้องมาพูด ฉันว่าแล้ว อีนางดาวโรย แหม แกมันนึกว่าจะใสซื่อ ที่แท้แกก็มันเจ้าเล่ห์ ทุเรศเพทุบาย ฉันไม่คิดเลยว่าคนอย่างแกจะเป็นคนอย่างนี้
คือมันไม่ใช่แบบที่พี่คิดนะคะ
จะทำยังไงแกมันจะฆ่าคนเพื่อที่จะกำจัดคู่ต่อสู้เลยเหรอ
ไม่ใช่นะคะ
เฮ้ย ฉันจะบอกทุกคนให้รู้ ฉันจะบอกตำรวจฉันจะแจ้งตำรวจ
อย่านะคะ อย่านะคะ
ฉันจะไปแจ้งตำรวจ
อย่านะคะพี่
ไม่ต้องมาจับฉัน ทุกคนค่ะอีนี่มันเป็นฆาตกร มันจะแจ้งตำรวจค่ะ มันจะแจ้งตำรวจ 166 นะ อ่ะ
กูบอกว่าอย่า
เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
พี่ฆ่าคนเหรอพี่ดาว
ก็เพราะพวกมึงไง ไม่ทำตามคำสั่งกู
อะไร
กูเลยต้องทำแบบนี้อ่ะทำไมพวกมึงไม่จัดการอีกล้วยให้กู
แต่นี่ฆ่าคนเลยนะพี่
ดาว
เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ย
อุ่นสี่เหลี่ยม
เฮ้ยสี่เหลี่ยม
เฮ้ย
เอาน้องดาว เอ้า
เฮ้ย
เดี๋ยวเรียกรถพยาบาลได้ยังครับ
เรียกตำรวจด้วย นี่ผมให้คุณเข้ามาอยู่ในรายการผมได้ไงเนี่ย
คือมันไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่แบบที่ทุกคนคิดนะคะ ทุกคนเข้าใจผิดแล้ว
เข้าใจหาเข้าใจผิดหาอะไร เรียกรถตำรวจเลยเร็วๆ
มันไม่ใช่แบบนี้นะคะ
เรียกรถพยาบาลด้วยเร็วๆด่วนเลย
คนเลว เลวนี่นะ
ไม่ใช่
คนเลว
แบบเนี้ย
ไม่ใช่
เลว
คนเลว
ไม่ใช่
ชัดๆเลว
คนเลว คนเลว
อย่าเหิมอย่าเห่อทะเยอทะยาน อย่าคิดต้องการเที่ยวทำตัวเป็นหัวเรือใหญ่ ถึงระบือมีชื่อกองฟ้า แล้วสักราต้องล่วงลงได้ อย่าคิดว่าตนเลิศล้ำ อย่าตามใจตัวเป็นใหญ่ พลาดพลั้งร่วงมาเมื่อไรจะไม่มีใครเอาใจปรนเปรอ อย่าอวด อย่าโอ้ว่าโตหรือดัง หากแม้นมีทางชื่อเสียงโด่งดัง อย่าได้เหิมเหิม คนที่ดังกว่าเรายังมี คนที่ดีกว่าเรายังเกลอ อย่าข้ามเมื่อเห็นคนล้ม อย่าสมน้ำหน้าคนเสือ เพราะร้ายเขาเรา เราอาจจะเจอกับความเจ็บใจ คนถึงมีความชั่วเจ็ดหน ความดีคนเรามีน้อยเมื่อไร คนล้มแล้วอาจจะฟื้น คนยืนอาจล้มก็ได้ ใช่ดังแล้วลืมพวกพ้อง เที่ยวมองเห็นคนเป็นไพร่ หากล้มทั้งยืนเมื่อไรจะต้องอับอายแทบสุขแผ่นดิน อย่าเย่ออย่าหยิ่ง อย่าทำชิงชัง อย่าคิดว่าดังแล้วจะไม่เดินจะเหินเมฆิน ดังก็มีแต่คนอุ้มโอ โซเลวทรามกับถูกย้ำหมิ่น คนดังคนดับอับจน ก็คนเหมือนกันทั้งสิ้น อย่ามัวแบ่งชั้นกันถิ่น เราต่างเดินดินกินข้าวเหมือนกัน อย่าเย่ออย่าหยิ่ง อย่าทำชิงช้า อย่าคิดว่าดังแล้วจะไม่เดินจะเหินเมฆิน ดังก็มีแต่คนอุ้มโอ โซเลวทรามกับถูกย้ำหมิ่น คนดังคนดับอับจน ก็คนเหมือนกันทั้งสิ้น อย่ามัวแบ่งชั้นกันถิ่น เราต่างเดินดินกินข้าวเหมือนกัน และนักร้องสาวดาวโรยก็เผยธาตุแท้ จากนักร้องดาวรุ่งสู่ฆาตกร ทำทุกวิถีทางเพื่อได้บัลลังก์ลูกทุ่ง เรียกได้ว่าเป็นข่าวฉาวสุดๆ ครับทุกคน กับนักร้องสาวดาวโรยที่แท้จริงแล้วเป็นคนชั่วสุดๆ วางแผนทุกอย่างเพื่อให้ตัวเอง โอ้โห เลวจริงๆ นี่แหละครับทุกคน เขาถึงบอกว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ดังได้ก็ดับได้ครับ
เฮ้ย ดูดิ แม่งไม่น่าชอบมันเลยว่ะ อีดาว อีเลว ไม่คิดว่าจะเลวขนาดนี้ว่ะ
จริง ไม่น่าซื้อของให้มันเยอะเลย ทำมาอะไรให้ก็ตั้งเยอะ อีเลว
แต่ตายไปซะ ติดคุกไปเลย ไอ้พวกเหี้ยแบบเนี้ย
โอ้โหไม่โอเคเลยจริงๆ
โอ้โห ดูดิ
ดูสิ
เสียแรง
เอ้า หนูดาว ไปไหนครับ
เสี่ยสมาน
ทำไมมาในสภาพแบบนี้ เหมือนลูกหมาตกน้ำมาเลย ไม่เหลือคราบนางพญามาเลยนะ
เสี่ยจะเอายังไงกับฉันอะ
เสี่ยก็มาตื้อหนูไง เสี่ยอยากได้หนูจะตาย อยากได้หนูไปอยู่ค่ายด้วย แล้วหนูล่ะ สนใจไปอยู่ค่ายเล็กๆ กับเสี่ยหรือเปล่าล่ะ
เป็นก็ได้ แต่ว่าเสี่ยให้ค่าตัวฉันเท่าเดิมใช่ไหม
เท่าเดิมเหรอ เอ๊ะ ช่วงนี้เห็นว่า ตกอับมานี่ มีข่าวเสียๆ หายๆ ให้เท่าเดิมเหรอ คงไม่ได้หรอก
งั้น ฉันไม่ไปหรอก
ใจเย็นสิดาว งั้นเสี่ยให้เท่าเดิมก็ได้ แต่ว่า ต้องทำอะไรให้เสี่ยด้วยนะ
จากนั้นเจ๊บัวบานก็จะริน ริน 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 รินให้แม่บังบัง แม่บังบังระกะชอบยั่วยั่ว แม่บังบังระกะชอบยั่วยั่ว ชอบยั่วยั่ว ไอ้สมาน ไอ้ชั่ว
อี
ผู้หญิงก็ร้าย ผู้ชายก็ชั่ว
อี
อีเหรอ อีเหรอ
มึงนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ฉันไม่คิดเลย ว่าแกจะเป็นอย่างนี้ นี่เหรอ แกบอกว่าจะเอายายดาว เอามาเป็นนักร้องในค่าย ที่ไหนได้ แกก็อยากมันใช่ไหมไอ้สมาน
ผมขอโทษ ผมขอโทษได้ไหม
อย่าเข้ามา
เฮ้ย
ถ้าแกเข้ามา ฉันไม่เอาไว้แน่
ใจเย็นก่อนเธอ
ให้แกเลือกซะ ถ้าแกเลือกอีดาว ตัวประกันตาย
ผมขอโทษ อย่า อย่า คุณอย่าทำ
มึงอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา
อย่าทำ อย่า ตายแล้วเหรอวะ เออ ตายห่าไปก็ดี บ่นอะไรก็ไม่รู้ รีบตายแล้วก็ดีแล้ว ไปอยู่ค่ายเพลงกับเฮีย
ฉันแค่ลองใจแกเฉยๆ
เฮ้ย
สุดท้าย
น้อง
ผู้ชายชั่วแบบแก
น้องสมพร
มันก็หลงกลผู้หญิงอย่างฉัน
น้องสมพร
ไม่ต้องเข้ามาใกล้ฉันเลย
พี่ขอโทษ
ในระหว่างที่ฉันซ้อมตาย ฉันก็ได้รู้ว่าคนชั่วแบบแกมันจะเลือกใคร ฉันจะให้โอกาสแกเลือกเป็นครั้งสุดท้าย ยายดาว กลับมานี่
น้องพรใจเย็นๆก่อน
ฉันจะให้โอกาสแกเลือกเป็นครั้งสุดท้าย ว่าแกจะเลือกใคร ถ้าแกเลือกฉัน แกก็ปืนไปยิงยายดาวซะ ไปยิงยายดาวสิ
สมพร
<laughs> ดาว มึงตายแน่ ไปยิงมัน
สมพร
<laughs> ยังไงเขาก็ไม่เลือกเธอหรอกยายดาว
น้องดาว
ทำเพื่อฉันเถอะนะ
น้องดาว
ตายเถอะมึงอีชั่ว
น้องดาว
อีดาว ตายเถอะมึง
มึงนี่หลายรอบแล้ว เฮ้ย อย่าไปใกล้ เผื่อไม่ตาย น่าจะตายแล้ว ไป เรารีบไปดีกว่า กว่าตำรวจจะมา
เลวทั้งหญิงและชาย มึง กูจะตามฆ่ามึง
ฟ้ามืดก็คงบ่โดน เห็นสนตะเวนยามเศร้า น้องเอ๋ยเศร้าสาอย่างเอา ถ้าเขาบ่ฮักอย่าฝืน ปีศาจกอกน้ำตา ที่มันหัวออกมึนมึน ไปแล้วเขาคงบ่คืน อย่าฝืนให้เสียเวลา
อย่าห้ามน้องถอยจ้า มือนี้ขอขัดพาเขา ทำโทษหัวใจ เนาๆ ที่หักเขาบ่เหมือนตา ขอหักอยู่ผู้เดียว ให้คนอื่นสมน้ำหน้า เอาหมอนข้างต้องน้ำตา เพื่อว่ามันสิดีขึ้น
ให้ตื่นจากฝันที่มันบ่ดี ลืมตาสาที อย่าไปสนคำคนเบาพื้น ลุกออกจากห้อง มากินข้าวเฝ้าสวงเฝ้าซื่อ ถ้าหากใจยังสะอื้น อ้ายสิขอลื่นเช็ดน้ำตา ให้
ฟ้ามืดกะคงบ่โดน เห็นสนตะเวนยามเช้า สิโลความหลังความเก่า ให้โอกาสอ้ายบังใจ
ใจเจ้าเขาเอาจำ อ้ายสิขอเป็นคนไทย ดอกเบี้ยร้อยละเท่าใด สิไถ่มาไว้ดูแล เศร้าสะเด้อลา อดเอาสาน้ำตาอย่าให้มันไหลทอ
เฮ็ดจังใดความคิดฮอดมันคือทัดทานบ่ค่อยอยู่แท้น้อ
อ้ายสิซอยดอก ส่ำความซึมความเศร้านั่น เดี๋ยวอ้ายสิพาไปเล่นซิงซา ไปนำอ้ายบ่
มันสิได้เล่นง่ายบ่ละ กระโปรงคือว่าปลิวแวะๆ ดีแท้
ให้ตื่นจากฝันที่มันบ่ดี ลืมตาสาที อย่าไปสนคำคนเว้าพื้น ลุกออกจากห้อง มากินข้าวเฝ้าสวงเฝ้าซื่อ ถ้าหากใจยังสะอื้น อ้ายสิขอลื่นเช็ดน้ำตาให้
ฟ้ามืดกะคงบ่โดน เห็นสนตะเวนยามเช้า สิโลความหลังความ เก่า ให้โอกาสอ้ายเบิ่งใจ
ใจเจ้าเขาเอาจำ อ้ายสิขอเป็นคนไทย ดอกเบี้ยร้อยละเท่าใด สิไถ่มาไว้ดูแล ว่าแต่น้องให้เซาอ่อนแอ อ้ายสิเทคแคร์หัวใจ
บอกดีๆ แน่เด้อ
อ้าย เป็นจังใดล่ะเฒ่าเฮา ลูกเต้าเฮาไปจังใดมาจังใดเนาะ
ไปมิดไปมีอีหลีเด้เนาะ
ไปมิดไปมีอีหลี
พ่อ แม่
เอ้า
เอ้า เอ้า ดาว
เอาเป็นจังใดลูก เป็นหยังอะลูก
ดาวเป็นอีหยังลูก คือมาสภาพนี้ลูก
ดาวขอโทษ
ลูกไปเฮ็ดอีหยังมา ข่าวคือเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่แท้บัดนี้ ฮะ เอาบอกพ่อกับแม่มาดู เป็นจังใดลูก บอกให้พ่อกับแม่ฟังดู เป็นหยัง
กลับมาแล้วเหรอวะ อีราชินีลูกทุ่งตกอับ <laughs> ดังได้ก็ดับได้จริงๆ เลยวะ เป็นไงล่ะ ตอนดังไม่เห็นจำบ้าน จำพ่อจำแม่ได้เลยนี่ คิดว่าตัวเองเป็นคนสูงส่งอยู่บนฟ้า สุดท้ายมึงก็ร่วงลงมาอย่างหมาเปื้อนโคลนเลยวะอีดาว
ฉันผิดเอง ฉันผิดจริง
ๆ ผิดเพราะอะไรล่ะ ก็เพราะมึงอยากดังไง อยากเหยียบคนอื่น อยากชนะทุกทาง มึงไม่เคยชนะใครได้เลยอีดาว สุดท้าย มึงก็จะเสียทุกอย่างไอ้เหี้ย
พอแล้ว พอแล้วเดือน พอแล้ว
โอ้ย
อย่าทำแบบนี้เลย
พออะไรอะแม่ มันสมควรโดนแล้วอีเนี่ย มันทำเชี่ยอะไรลงไปแม่รู้หรือเปล่า
พอแล้วลูก พอแล้ว พอแล้ว
หนูขอโทษ หนูหลงแสงสี แสงไฟ หนูขอโทษทุกอย่าง หนูมันเลวเอง หนูลืมไปว่า คนเราดังได้ก็ดับได้ หนูขอโทษ
ไม่เป็นไรหรอกลูก พ่อไม่โทษลูกหรอก ผิดที่พ่อเอง ที่เลี้ยงลูกไม่ดี อยากให้ลูกอยู่สูง แต่ลืมไปว่าต้องสอนลูกให้เป็นคนดี
ฝามีตาจ้า
ขอบคุณครับ
ดังได้ก็ดับได้จบแล้วครับ
จบแล้วครับ
ตลกจบแล้วจ้า
ไม่ใช่ตลก
และนี่คือละครเวทีโตเกียวมิวสิกไลฟ์สตรีมมิ่ง EP ที่ 91 ดังได้ก็ดับได้จ้า